สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพาไปรีวิวเส้นทางไปอินทนนท์นะครับ โดยมาทางปางช้างล่องแพแม่วางนะครับ ตรงไปเรื่อยๆแล้วครับผม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวพักโยกกันครับ พักเครื่องก่อนครับเพื่อนเอารถเวฟร้อยสิบมาครับ ครับเพื่อนๆบรรยากาศระหว่างทางครับผม โอ้โห สวยงาม ครับเพื่อนๆตอนนี้ถึง โครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์เรียบร้อยนะครับ หมอกเริ่มมาแล้วครับเพื่อนๆ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ช่วงนี้ปิดอยู่นะครับผม แผมประมาณสัก สามกิโลครับเดี๋ยวลุยต่อครับ ไปเลยครับผม ตอนนี้ถึงบ้านขุนกลางแล้วครับผม เดี๋ยวแวะชมวิวครับ โหมีน้ำตกด้วยครับผม อย่างงามครับ ถึงแยกเรียบร้อยครับผมเลี้ยวขวานี้ไปอินทนนท์ครับผม เลี้ยวซ้ายก็จะลงไปจอมทองเลยนะครับ นี่ครับผม ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่อัน ธรรมชาติสวยงามนะครับแต่มันจะแคบหน่อยเนอะ แล้วก็อันตรายหน่อยบางโค้งบางทางจะมามีลายทางขึ้นนะครับ ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม